สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube ช่วงศิลปะประเพณีวัฒนธรรมพระเครื่อง วันนี้ได้เดินทางมาอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมเป็นโอกาสอันดี จึงได้เดินทางเข้าไปทำบุญกับหลวงปู่แผ้วปวโร ซึ่งชาวบ้านขนานนามท่านว่าเทพเจ้าแห่งกำแพงแสน
มีรูปหลวงปู่บูชาไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
สาธุ เดินทางถึงวัดประชาราษฎร์บำรุง หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากว่าวัดรางหมัน จอดรถเป็นที่เรียบร้อย ตรงบริเวณที่จัดไว้ให้จอดเดินข้ามถนนมา เราก็จะมองเห็นวิหารอายุยืน ซึ่งวิหารอายุยืนแห่งนี้จะอยู่ใกล้ๆกับพระอุโบสถ วิหารอายุยืนจะประดับประดาไปด้วยงานปูนปั้น และเมื่อถอดรองเท้าเดินขึ้นบันไดเราก็จะมองเห็นหลวงพ่อดำพระพุทธรูปคู่วัดถัดจากหลวงพ่อดำด้านขวามือเราจะมองเห็นพระราหู จากนั้นเมื่อเดินข้ามธรณีประตูเข้ามาภายในบริเวณวิหารอายุยืน เราจะมองเห็นว่ามีพระพุทธรูปสำคัญในประเทศไทยประดิษฐาน เรียกว่าเข้ามาบริเวณนี้จุดเดียวได้กราบพระพุทธรูปสำคัญในประเทศไทยหลายองค์ เมื่อเดินผ่านหุ่นปั้นหรืองานหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่แผ้วปวโร มองไปด้านขวามือ เราจะสังเกตว่ามีตู้วัตถุมงคลสำหรับบริการผู้ที่ชื่นชอบ เรียกว่า ใครที่ถูกจริตถูกใจชอบใจ ตรงจุดนี้ไม่ควรพลาดร่วมทำบุญและก็รับวัตถุมงคล ซึ่งมีหลายรุ่นหลายรูปแบบ เดินผ่านวัตถุมงคลทะลุออกประตูด้านหลัง ข้ามไปอีกหนึ่งตัวอาคารซึ่งมีบันไดเชื่อมโยง ภายในตัวอาคารจะมีรูปหล่อองค์ขนาดใหญ่ของหลวงปู่แผ้วปวโร ประดิษฐานอยู่ เดินมาถึงช่วงนี้ก็ต้องย้อนกลับมาทางเดิม เดินออกมาจากตัวอาคารวิหารอายุยืน เดินมาทางด้านหน้าพระอุโบสถ เราจะมองเห็นท่านท้าวเวสสุวรรณโน ท่านใดสนใจก็เชิญชวนแวะกราบสักการะขอพร ส่วนผู้บรรยายมองเวลามองนาฬิกาจวนใกล้เวลาแล้ว อยู่วัดรางหมันใกล้ช่วง สิบเเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ช่วงใกล้เวลาเพลอย่างนี้ใครนำอาหารก็สามารถนำมาถวายหลวงปู่แผ้วได้ที่กุฏิของท่าน ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคอยบริการช่วยเหลือ ถวายอาหารผ่านเจ้าหน้าที่เสร็จเรียบร้อย ส่วนใครจะนั่งรอชื่นชมชมบารมีหลวงปู่แผ้วปวโรก็สามารถเดินขึ้นมานั่งบนศาลารับรองที่เชื่อมติดกับกุฏิของหลวงปู่ ซึ่งเมื่อเดินขึ้นมาเราก็จะมองเห็นว่ามีประชาชนทั้งใกล้ไกลต่างเดินทางมาเพื่อกราบสักการะหลวงปู่ ซึ่งเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เวลานี้หลวงปู่จะออกมาฉันเพลและรับแขก เมื่อฉันเพลเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ญาติโยมก็รอรับศีลรับพรจากหลวงปู่
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวิโตทินังเปตานังปะกปติ อิสิตังบันทิตังตุมังทิปเมวัสมิจตุ สัพเพปริสังกปาจันโท นรโสยะถามนิโชติโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกนัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโก ภวะวิวาทนาสีลิตนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุอโนสุขังพระสัง
สาธุ
และช่วงนี้เองที่หลวงปู่จะเทศนาธรรมสั้นๆให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้รับฟัง
พุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธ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 
สาธุสาธุ
พุทโธพุทตื่นผู้เบิกบานพุทโธพุทตื่นพุทตื่นหมายความว่ามีสติสัมปชัญญะบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตื่นใจตื่นใจตื่นหมดเลยตื่น พุทโธพุทโธพุทโธ โธพุทตื่นแล้วผู้เบิกบานตื่นในจิตใจก็เบิกบานด้วย ผู้ตื่นธรรมของพระพุทธเจ้าผู้ตื่นผู้เบิกบานฉะนั้นขอให้พวกเรายึดมั่นอยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้า ขอให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขด้วย ตั้งอยู่ในศีลในธรรมพุทโธพุทโธพุทโธจังกมังเสถา ธัมโมปาปังวินาศสันติอโหตุขังอรมนังภวา รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธโสภควายติปีอรหังนิพพานัง พุทโธพุทโธพุทโธ พุทธังรอดปลอดภัยต้องรอดปลอดภัยทั้งรอดปลอดภัยพุทโธสูญหายศัตรูละลายวินาศสันติ อ๋อ
บอกกล่าวเพิ่มเติมขณะนี้ทางวัดรางหมันกำลังมีการก่อสร้างวิหารและเจดีย์ขนาดใหญ่ ซึ่งก็เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมเข้าทำบุญได้ที่วัด ผู้บรรยายก็ได้ร่วมทำบุญแล้วได้วัตถุมงคลเป็นที่ระลึกแล้ว เดินทางมาถึงช่วงนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากวัดรางหมัน กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
พุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธ